สวัสดีครับ ยืมมอไซค์ก่อนได้ไหม เฮ้ย ยืมมอไซค์ก่อน พังเดี๋ยวพังเดี๋ยวนี้แหละ โอ้รถเยอะมากเลยครับ
กากล้องแต่ไม่จับขา เยอะ จับโทรศัพท์เลยก็ไม่จับขา
ก็เวลาพอเวลานี้มือมันไม่เออมันมันมันมีข้อดีข้อเสียพี่พุทธอย่างเราเราถืออย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันมีข้อดีข้อเสียของมัน เพราะว่ารุ่นของพี่พุทธกับของผมอ่ะมันเป็น กันสั่นอยู่แล้ว
อยู่แล้วต้องใช้ไม้กันสั่น
เออ ใช่ก็เลยมันก็ได้ทั้งสองอย่าง
เอสยี่สิบสอง
เอส ยี่สิบสอง อันนี้เคสเพราะว่ามาอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมผมไปซื้อวันแรก เคสมันยังไม่ออกมา ผมก็เลย ขอเคสไอ้คนที่ขายนั่นแหละ พอดีคนขายอ่ะมันใช้เคสนี้ ผมก็เลยต้องใช้
พี่วุฒิพี่มาจากเส้นไหนนี่ พี่มาจากเส้นไหน แน่แน่แน่
นี่เราก็พาชมบรรยากาศ ยกล้อยังไงมือเดียว เรามาดูบรรยากาศนะครับรถที่ มาในงานบุญนี้นะครับก็ มาทีมงานไหนบ้างนะครับเราก็ ไม่รู้จักนะครับ รถคันนี้คุ้นๆนะเนี่ยรถคันนี้คุ้นๆนะเนี่ย รถคันนี้คุ้นๆนะเนี่ย อู้คันนี้อย่าง แจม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 ใส่ทางลมบนข้างบนด้วยครับ ก็น่าจะพอนะครับที่จอดที่ผมไปดูมาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ มีเจ้าคุณปู่ก็มาครับ โอ้โห คุณปู่ก็มาครับ เดี๋ยวเราจะไต่ไปเรื่อยๆครับ ไต่ไปเรื่อยๆสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เราก็จะไต่ไปเรื่อยๆ โคตรเท่อะโคตรเท่อะสวัสดีครับสวัสดีครับ เราก็จะทักทายกันครับ โอ้โห บอบอบอ สวัสดีครับสวัสดีครับ ลบหมดเลยครับลบหมด ลบหมดลบหมดลบหมด อ้าวแต่ละคันเอาคัน คันนี้ว่าไงว่าว่าไงว่าไง หม้อก๋วยเตี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ ทีเด็ดเราดูข้างหลังครับ โอ้ โอ้โอ้ โอ้สุดจัดสุดจัด สุดจัดสุดจัด นี่คันนี้ใส่ถังลมบนหัวด้วยครับ เสียงแสบหูมากเลยอูต่อเสริมชัยครับจัดเต็มครับ สวัสดี ลมหมดลมหมดลมหมดปั่นลมก่อน โอ้ เสียงเทอร์โบนะเนี่ยเบิร์ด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  เบิร์ด เลยเลย โอ้ยังโหดเนี่ยโหเนี่ย ไป ไปเฉียงครับตัวนี้ครับ แล้วก็มีท่อขึ้นบนด้วยครับ เสียงอะไรอ่ะ สามชาหน่อย เออ แสบแก้วหูจริงเลย เกือบรอ สุดยอดเลยครับ ดูดีเดือดครับ สวยงามครับรถคันนี้ เอ่อ หน้าสามหกศูนย์แปลงหน้าเป็นจิก้านะครับ รถศรีสะเกษแต่ไม่รู้ว่ารถใครนะ น่าจะเป็นรถเสียพีทหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ หจกท่าทรายรุ่งอรุณครับ สวยงามมากเลยสวยอ่ะ กระบะสองไม้ครับ งานนี้ต้องมีช็อตเด็ดแน่นอนครับงานนี้ต้องมีช็อตเด็ดแน่นอน นี่ครับ เบิร์ตัดเบิร์ตัดเบิร์ตัด เสียงเพราะมากเลยฮีโน่อะ เสียงเพราะมากเลย นี่ครับคุณปู่ก็มาครับ คุณปู่รถรุ่นอิสุสุ รุ่นแรกนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับสุดยอดนะครับเรามาด้วยใจครับเรามาด้วยใจไม่ว่าจะรถคิเรจะสวยแค่ไหนนะครับเรามาด้วยใจนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเมกานะครับน่าจะเป็น เจ โอ แปด นะ หน้าใหญ่หัวใหญ่นะครับ สวยงามมาก เอ่อหน้าน้ำเงินแล้วก็ข้างก็จะเป็นสีขาว สวัสดีครับ อุ้ยรถใครอ่ะ อุ้ยรถใครอ่ะ รถใครอ่ะ อย่างสวยอ่ะเฮ้ย คนวัวเขาเอาวัวเขาเอาวัวมาบริจาคหรือเปล่าพี่พุทธ เอาวัวมาบริจาคหรือเปล่า ใช่ไหม รถร้อยเอ็ดครับ ให้เขาไปก่อนครับ เอามาบริจาคว่ะพี่ บริจาควัดเหรอ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ